สวัสดีครับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ
สวัสดีค่ะเจ๊จอยเชียงป่าฮาเลาะจ้าฝากช่องนี้ด้วยจ้า
ครับผมมื้อนี้บ่าวบอยนะครับกับ
เจ๊จอย
อาจอยครับกับบ่าวเตอร์ครับน้องเตอร์ครับ
เจ๊ สวัสดีครับ
พากันมาเลาะเบิงเห็ด เห็ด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 เผาะบ่อ่ะ
เฮ็ดพอจะจัก มีซ้ำไหนพอคันเขาเข้าออก
ข้าได้ข้าได้จาก กรอบหนึงเอาเจาะบางทีนะครับผม
แกงซื้อน้องใหม่ก็ได้มากัน
ข้าได้บนครับผมพี่น้องครับแกงใส่น้ำใหม่ก็ได้ครับเมียใส่กัน
จ้า
มื้อนี้สีโศกสีมานที่ได้เห็นเห็ดเผาะบ่พี่น้องเห็ดเผาะสีหน่วยใหญ่บ่เดี๋ยวไปติดตามน้ำกันครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปเลย
ไปเลย
นอนหัวก็ตื่นพี่น้องเบิ่งสลืมสลืออยู่
โอ้
เจ๊จอยโทรไปปลุก ครับโศกหมานแล้วครับโศกหมานแล้วนี่นี่นี่พี่น้อง
มันไงเนาะ
เห็ดเผาะครับบ่ทันได้ใหญ่ปานใดพี่น้องนี่
มันไง
ผลเสอะใส่ครับ นี่ดอกแรกดอกแรก
มันไงเอ๊ะ
อันนี้ดอกสองครับมาแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
น่า
เอ๊ะเดี๋ยวค่อย
อันนี้อู้อันนี้อันโพงแบบก็มีอู้นี่ดอกน้อยๆนึงพี่น้องอู้น้อยสำในเม็ดบักงิ้วก็เอาครับผม
แค่นั้นก็พี่เนาะ
เออ สำเม็ดบักงิ้วก็เอาครับ
อุ้ยมันแดดกัด
เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันอีกครับอู้นี่ดีดอกนึง ดอกน้อยๆนึง
นี
กำลังเป็น่เสื้อ ไอ้สามอันครับผม นี่ครับพี่น้องครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วเออโอเคโอเคพี่น้องครับ
อืม เขาบอกว่า
โอ้ เม็ดบักงิ้วมาแล้วครับ
เตอหาที่ไหนเตอ
โอ
หาหาที่ไป
้ย เอาเม็ดหน่อยหลายพี่น้องกะสิว่าอันอัน คือ
นี่อีหยังไงจี
บ่พี่น้องสิว่าอัน คือบ่ให้มันใหญ่ก่อนสิว่าเออครับผม
เจ๊ที่ไหนลูกจะเปิดที่เปิดจะเปิดเบิ้ง
หนึ่งดอกครับหนึ่งดอก
เปิดเปิด
ครับ เติมกันครับผมพี่น้องครับ
เปิดเปิดเปิดดู
หนึ่งดอกหนึ่งครับขาวๆครับผมพี่น้อง อืม นี่ดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่ง
เฮ้ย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 
นี่นี่นี่สองดอกแล้ว
ต้องเราต้องเราก่อน
นะครับ พี่น้องเคลียร์หาอีกครับครับพี่น้องครับ พี่พี่ ตัวนี้พี่น้องเพิ่นเข้ามาในดวงเราด้วยครับผม ดอกน้อยๆก็เอาเลยพี่น้อง อุ้ย โอ้เสือเสือ
ไปที่ฉี่เนาะ
ดอกบ่ใหญ่ดอกครับผมพี่น้องเห็ดเผาะมันเพิ่งก็ออกครับ พอจะเพิ่งออกปุ๊บพี่น้องเพิ่นก็แตกกันเข้ามาแล้ว <laughs> บ่ทันได้ใหญ่ดอก ครับผมพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
เจ๊เจ๊อยู่ไหนดาว
บรรยากาศหาเห็ด
ดาว
ฮะ พ่อที่แต่เบิ่ง ก็ตาดี ก็ตาดี หึ หึบ่ได้ใส่เบิ่งให้ทายหึหึ
หือ
นี่ได้แล้วครับ
ดอกเดียว
โอ้ดอกงามอยู่ครับดอกนี่
มันอึดเอากระดอก
อู้สองดอก
มันบ่ได้เกิดหลายเด้เห็ดมันกำลังเกิดซื่อๆมันบ่แม่นว่ามันสิเกิดหลายมันก็สิพอแท้ซื่อๆ
สอง สองอันสามพี่น้อง
มัดมือก็บ่ได้พอแกงเลย
สามดอก อาก็ได้สามดอกคุณ
หือ
สามดอก
แม่ ยุงกัดหัว ฮะอีแม่บ่กัดแต่สิหาอยู่รถย่างไปย่างมาที่ละไป
อีกดอกหนึงครับพี่น้องครับ
นี่ก็ไปหม่องไม้ มีหลายดงอยู่
เก็บเงี้ยวเงี้ยวพี่น้องดับปีปีอู้นี่ดอกนึง ดอกนึงครับ ครับผม อู้ผีผีผีพี่น้อง ผีผีผีครับ
โอ้ ยมันดอกมันใหญ่สักคนมันน้อย
โอ้ยหน่อยแห้ง
ยังไม่ใหญ่เลยยังไม่ใหญ่เลย
ทอเม็ดอีหยังนี่พี่น้อง อู้นี่ดอกนึง
นี่ก็บอก
เห็นอยู่
อืม บ่กระเบื้องที่ล่ะ กระเบื้องที่ล่ะ
โอ้ย อีกดอกนึงครับพี่น้องครับ นี่ งามเลยครับ
โอ้ยสักอย่างเลย
อุ้ยสอง สองดอกบักใหญ่เลย
น้อยละบ่
ขอบคุณนะครับพี่น้องครับ
น้อยไป หืม
สองดอกงามๆเลยครับ
ตาดีเหรอ
นะครับผม
เออแล้วถ่วงที่ซีดอกบ่ตกบ่ไปหยังหัวเลย แล้วถ่วงที่ซีดอก ใจบ่ล่ะ หืม
ขอบคุณนะครับ
อืมแต่เป็นสองเงินเลย
นี่ครับ
ตะกี้ผมเนี่ย
ปีอีกอุ้ยสามสี่
ของเราแล้วก็เสียนั่น แล้วคืออ้วนก็ได้สักว่า
นี่ได้อีกแล้วครับผมพี่น้องครับ เอาอ่ะ อีกดอกหนึ่งครับ นี่พี่น้อง ดอกเห็ด มันก็ได้ดอกไงครับ แล้วพี่น้องเพิ่นก็เคลียร์ เคลียร์หาแล้วครับแถวบ้านบ่อยๆก็ ว่าแต่ฝนตกใส่ครับพี่น้องเอาหากินรถครับน้อยเงี้ยก็เจ้าก็หากันมืดครับผม บริหาเอาแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเกิดบ่ทัน เกิดบ่ทันคน ไปเบิ่งนำกันครับผม ดอกหนึ่งเพแว่ครับผม มาแล้วมาแล้วหนึ่งดอกหนึ่งดอกครับ
อยู่หันละอยู่หันละพี่อามาหาแม่พี่
หนึ่งดอกเคี่ยวไปอีกพี่น้อง
พี่ลูกพี่เอาเลาะไปเรื่อยๆ
มีแต่ดอกหน่อย มีแต่ดอกน้อยๆครับ มันเป็นก้อนหินหรือมันมันเห็ดนี่พี่น้อง ครับผม อู้สอง สองสอง สองสองเป็นสี่ ครับ มาแล้วครับวอเฮียงบ่ได้อาจอยสิมาหยาดสาม นะครับพี่น้องครับ นะ ดอกบักเงี้ยเลยสามดอกพี่น้อง มองไงพี่น้อง อ่อนๆเลยครับ สามดอกครับมือ
เฮ็ดก็สิมันอึด
สองดอกครับ บนใส่ถุงมือจ้าพี่น้องอือขดดินใส่เล็บนี่แหละครับ ถอดถุงมือแล้วครับผมพี่น้อง ถุงมือใส่งานดูลายเหม็นเหม็นพี่น้อง <laughs> นะครับ ห่อสองดอก ดอกน้อยๆก็ยังอู้นี่เด้ดอกหนึง นี่ครับผม ดอกที่สาม สามดอก สามดอกครับเห็นอยู่แล้วครับพี่น้องครับ แทนแทนแทนสองดอกครับสองดอก
เรื่องของเขาบ่มี
โอ้สองดอกเรียงกันลองสองเลยครับ ดอกเห็ดเพาะไหมพี่น้อง อุ้ยสามดอกครับพี่น้องครับ นี่ โอ้ บ่พอสี่บ่ สี่แม่
สี่หยัง
สี่ สี่แม่
สี่ดอก
<laughs>
นี่สี่นี่
ใส่ ใส่ โอ้สี่ดอก
สี่น้อยพอเนาะ สี่น้อยเกินไปเนาะ
สี่น้อย
โอ้สี่น้อยว่ามันสี่เนาะ ดอกน้อยหน่อยจ้ะน้อยบ่ นี่ น้อยดี นี่ล่ะมันบ่ได้เต็มที่เวลากินมันก็
หนึ่งดอกครับ มาสองดงหน่อยเด้ครับผมพี่น้องนี่
อยู่อันนั้นปากโคกจะไปแล้วบ่
ย่างเขาซองดงแล้วครับกับอาจอย
หาดูแล้วก็เมื่อย
ยายจอย
ไปหาหน่อไม้เสือได้
เจเจจอยว่าหาโดนเหรอเมื่อยเหรอวะสัน มันบ่มีพี่น้อง สิได้เพาะ เอาเจาะอยู่บ่เนาะเนาะเห็ดเนาะ
เ
ได้โอ้ยได้ปนหนึงก็ยังไข่อา เนาะ
คนตำบ่ถือโคกจ้ะ
ปนตะ <laughs> อีหยังปนตำบ่ถือโคก
ตำบ่
บ่บ่แม่น ปน
ตำบ่ถือ
ตำบ่ถือเห็ดเพาะมันน้อยหลาย สิถึงแต่โคกแป้งแงแป้งแรงแป้งแรงเหมือนเดิม
ตำบ่ถือโคก
<laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันดีครับแม่ๆครับ
นี่อีกดอกนึง
อ่านน้องเตยเห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับพี่น้องครับบางในฝนเสือครับผม สังเกตลีลีมันก็มีเห็ดเพาะ นี่ครับ สวยครับ อุ้ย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 พี่น้อง อุ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้องมึงเลยครับ อู้อู้อู้อุ้ยพี่น้องครับเบิ่งเลยครับ เห็ดเผาะขาวโคลนเคเลนอยู่พี่น้อง โคลนเคเลนโคลนเคเลนโคลนโคลน สามดอกแล้ว สี่ดอกแล้ว ดอกน้อยครับ นี่ดอกน้อยๆหนึ่งพี่น้อง สี่ดอกครับโอ้นี่ นี่ครับ ดอกสำนีก็เอาได้ครับผมพี่น้องสมิดบักงิ้ว เม็ดบากงิ้วนะครับ อุ้ยพี่ดอกนึง พี่พี่น้อง เขี่ยไปเขี่ยมามันก็ได้อยู่นะครับ อีกหนึ่งดอกครับ ผม อันยันบ่ได้เฮ็ดหลายพี่น้องหาเขากัน <laughs> จังสิไปกินปนน้ำเปิ้น นะครับ
แล้วเดี๋ยวกินบ่ให้กิน
โอ้ยตายแล้ว ขี้กระบวยออกปากแล้วพี่น้อง จักสิให้กินน้ำบ่ให้กินโอ้ยบ่หา
โอ้ยเหยียบเหยียบ
บ่หาให้ดอกเด้อบาดนี่ ที่หาเอาดอกบาดนี่หาให้หลายหน่วยละ มันบ่ให้กินน้ำก็ได้ คุณนะครับ
ถ้าสิได้ปนบ่ปนบ่เตี้ย
เอ้ยพี่น้องครับผุ่นบ้าบอเห็นบักหลายหน่วยนึงบ่ให้กินกระซ้างแล้วพี่น้อง คุยหาเอาเองก็ได้ด้วยพี่น้องพี่น้องพี่น้องเนาะ นะเว้ย หาเคียงกันโลดเฮา นะครับบ่เด่นที่สุดแล้วพี่น้อง
เราเลย
หาไปแล้วก็ไปกำใส่อันอันถุงคือเก่านั่นแหละ นี่ดอกนึง นี่ดอกนึง อุ้ยดอกนึง
เสียมไม่ใส่บ่เสียม
นี่ดอก ห่วยบ่บ่คือมันแท้นี่อาจรับรองอาจจอยหาบ่สู่ก็แล้วกันพี่น้อง
ให้ให้มา
ขอบคุณนะคร
ไปับ่เบิ่งก็บ่ไปค่ะ
บ นี่ดอกนึงครับผมพี่น้องครับบ่าวบอยมาแล้วครับมาแล้ว
แต่ว่าสิหามาปนพี่น้องไปย่างในแสงเนี่ยไปปนเลยบ้าเนี่ย
มาแล้วมาแล้วได้ดอกนึงดอกนึง โอ้ย
อิหยัง
ปาดมาเบิ่งดอกนี่เนี่ยอาพุ่นน่ะ
ใช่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 
ว่ามันเหรียญสิบ โอ้ยใบไม้ปกไว้พี่น้อง อือบานี่
อือไป
ได้ปนใส่โคกตำถึกแล้วพี่น้องมานี่ <laughs> ตำใส่โคกถึกแล้ว ดอกซ้ำนี่แม่พี่น้องมันจะเป็นตาหาเนาะอาเนาะ
แม่น
โอ้ย
ดอกใหญ่ๆซั่นจะไปตาหา
ดอกใหญ่ๆแบบนี้ครับผม
ดอกน้อยๆมันบ่ไปตาหาเลย
มันต้องจังสี่แม่พี่น้องดอกเห็ด
ที่จังซี่
ตะกี้ก็มีจังสี่เนาะอาเนาะ
แม่น
มันหักไงบ่ท่านก้นพี่น้อง
หัวก็เพิ่นหัวก็เกิด
พ้น เพิ่นหักก็เกิดคนก็มาแล้ว
หัวก็สิโต
มีบ่น้องเตอ เปิดใบไม้เฮาเปิดใบไม้
คุกอยู่บ่
เอ้า ใส่กระตาไว้
ปากคุกก็สีเนาะน่ะเนาะ
ข่อยข่อยจำไว้เด้อเพราะว่าในนี่มีดอกข่อยของข่อยใหญ่กว่าหมู่เวลาข่อยกินให้ข่อยกินไว้นี่เด้อ
แม่นบ่
<laughs>
ป้าใจแท้ ป้าดอกเดียวอิ่มบ่
อิ่ม
เนาะโอ้นะ
อิ่ม มันสิอิ่มหยังปานใดเห็ดเผาะ แกงสองถ้วยก็กินบ่อิ่มเด้อข้อยน่ะ
นี่ป้ามันสิหลายแท้
อันยามข้อยกินก็กินหลายๆอาจจะว่าข้อยบ่ค่อยกินข้าว
ที่โอ
อืม้
ที่
มื้อหนึ่งกินข้าวสองคาบพี่น้อง
โอ
ข้าวเช้าก็เป็นข้าว
้
ข้าวเช้าสิกินอยู่ประมาณบ่ายโมง
อืม
บ่ายโมงบ่ายสองโมงบัดนี้ข้าวแลงกินสองทุ่มครับ
เจ้ากินตรง เจ้ากินบ่เป็นเวลา
เอ้ยข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงนี่กินสองทุ่มอันนี้คือคือกิจวัตรประจำวันเดี๋ยวนี้แล้วครับผมพี่น้องเฮ็ดมา
ที่หยังจะ
บ่ได้ปั้นกินจักเทื่อตอนเช้าออกมาแต่เช้าหลาย
บ่ได้ปั่นคือกันตัว บ่มี
บัดนี้กลับไปกลับไปเราก็กลับไปสวยๆเนาะอาเนาะ
มันก็บ่หิว
เออมันก็บ่หิวแล้วบัดนี้มันก็กลายเป็นอีกพุ่นเวลา
มันเลยเวลา
ครบรอบมันก็คือบ่ายโมงเที่ยงพุ่น
เลยเวลา
เป็นข้าวเช้า
เลยเวลาบ่แซ่บ
แล้วทีนี้บางบางมื้อบ่มีแนวกินเนาะ บางมื้อบ่มีแนวกินก็กินจ้ำแจ่วปลาแดก จ้ำแจ่วอันนั้นอันนี้หัวผักบัวเนี่ย
เอาว่า
จ้ำจับๆแจ๊บๆพอปั้นกินพอมีแฮงท้องเนี่ยก็แล้วจั่งซี้นะ
อืม
มันก็เลย มันก็เลย
บ่
บ่มีเหี่ยมีแฮงปานใด
จ้ำแจ่ว
จ้ำแจ่วปลาแดกลวกผักไปซั้นแหล้ว
อ๋อ
ตามประสาคนมีล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินกบกินอึ่งคืออาจ้อยดอก
อาจอยได้ก็บ่ให้กินนำบ่
อือ อาจ้อยได้อึ่งเป็นกระสอบก็บ่ให้อันอึ่งสี่ห้าตัวก็บ่เอาไว้ให้บ่าวบอยกินนี่แหมพี่น้อง
อันไม่จ้อย อัน ขายเบิดเหรอ
อธิบายมาเบิ่ง
ขายเบิดเหรอ
โอ้ใส่ๆขี้คิดฮอดอันบ่าวบอยก่อนนะอัน
โอ
ให้ได้กิ้นสี่ห้าตัวก็บ่อันบ่ว่าดอก
แม่จ้อยว่าบ่าวบ่อยบ่อยู่บ้านแม่จ้อยก็เลยบ่ได้เอาไว้ให้เรา เราไปอยู่เอออยู่อยู่เราไปใส่ เราไปธุระ ไปธุระเราหลายหม่องก็เลยแม่จ้อยบ่ได้โทรหาบ่ได้จงไปให้ซ้ำขายเบิดแล้วจังคือฮอด
หือ อันมาหาเฮาอันโทรเอิ้นเฮาอะ
ฮะ
มื้อเช้านี้โทรเอิ้นบ่าวบอยพี่น้อง อันโทรเอิ้นบ่าวบอยอันมาหาอันหน่อไม้ว่าซั่นมาหาหน่อไม้บัดนี้พอพอมาลงป่าเห็ดเห็นเห็ดบัดนี้เคลียร์เห็ดบาดนี้พี่น้องบ่ได้หาฮอดหน่อไม้
หาไว้
คักหลายก็ยังวะ
ฝนสิตกมา
นี่บรรยากาศฝนสิตกครับผมพี่น้องสิได้เห็ดพอป่นบ่เฮาสิได้ป่นอยู่ดอกอาหาไปเรื่อยๆได้ป่นได้ป่น
ฝนตกมาเฮาก็จัง คนนี่บ่ ไปไปส่งกันบ่กัน
ไปใส่กับ
ส่งกันเฮ็ดดอกไม้หลายๆ
นี่หาหาเบิ่งนี่ก่อน
แต่ว่าไปมันสิบ่ได้หาหน่อไม้เด้ล่ะไปส่งกัน
เออ
มาหาก็บ่หา
หาเห็ดนี่ล่ะมื้อรุ่นเฮาจั่งหาหน่อไม้
เอาสั่นบ่ เอาสั่นบ่เอาได้โอเคซิกเรต
<laughs> นะครับ
ไปส่งแล้วพาเขาไปส่งนี่
มาแล้วหนึ่งเม็ดครับ
มันสิบ่หิวเขาสิ
โอ้ยอุ้ยนี่อีกเม็ดหนึ่งครับผมพี่น้อง อุ้ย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 โอ
หลงนั่นก็มีเรียก้ว่าบ่
ยโอ้ยพ้นเคลียร์เลยดิครับผมพี่น้องนี่
หลงนั่นก็ออกคือกัน
ลงได้
หลงข่อยปากโคก ดอกน้อยหลายหลาย
อ๋อ ดอกหน่อยหลายๆบ่
แต่ว่าคนที่บ่เคลียร์หรอก นี่นี่เลยเด้อ
นี่บ่พี่น้อง
ไม่มีจะเสียให้ ที่นี่
อันบ่ได้มีแนวเคลียร์เด้พี่น้อง ตั้งใจว่าสิบ่ได้มาหาอัน มาหาเห็ดพี่น้องเอ้ยมาหาหน่อไม้ พากันส่วนกันมาหาหน่อไม้
มันเหมือน
มันมาเห็นเห็ดจ่อยพี่น้อง
นี่
ก็เลยบ่ได้มีแนวเคลียร์ตั้งใจหาอัน
ไปโชคได้สวย
กระปงกระแปงอันอลูมิเนียมมาหาครัว นี่จะดามเสียมยาวๆกับเก๋กายพี่น้องมันส่องบ่เห็นครับมันดามยาว อันนี้บ่แม่นเด้อครับผมพี่น้อง <laughs> ปัจจุบันบ่บ่อยคือบ่เอา <laughs> ดอกหนึงครับ โอ้ย พี่น้อง เล็บดำดำอันนี้นิ้วโป้นี่บ่าวบอยถึงมีดฟันขาดเครื่องเลยครับนี่ อันนี้ขี้ดินขี้ดินเขาครับจะไปงัดออก ก็เลยจงเล็บฟังทั้งหนึ่ง อ่าให้มันให้มันเสมอกันกับฟังทั้งนี้นะครับเพราะว่ามันมันขาดแปลงจริงนะครับผมขาดขาดลายรองครับ บ่าวบอยก็เลยจงเล็บฟังทั้งหนึ่งให้มันยาวซ้ำกันกับฟังทั้งนี้นะครับ
โอ้
ถ้าตัดมันสิแหวงครับผมพี่น้องตะกี้มันมันดันออกนะครับผมพี่น้องเนื้อดันออก ตะกี้ตัดพี่ครับ ตัดอ้อยพี่น้อง ไปตัดไปตัดตัดอ้อยอยู่บ้าน
โอ้ยใส่ เดี๋ยวที่นี่โอ้ย
อ๋อเพิ่นก็เฮ็ดเนาะ
ไม่ใช่อะไรเนี่ย
ตัดอ้อยอยู่บ้านแล้วบัดนี้อันนั้นมีด ไปรับจ้างตัดอ้อยพี่น้อง
ไอ้ตัวที่ตัวนี้เราจะเราจะ
มีดมีดตัดมีดอันโอ้ยตะกี้หาเงินไปโรงเรียน
นี่
ได้มือได้มือละ
ไม่ใช่ไร
เล็กๆนั้นได้ได้ได้เศร้ามัด หรือเศร้ามัดก็บ่ได้จากบาทหรอกพี่น้อง
มาจักบาท
สมัย สมัยเจ้าบ่าวบอยน้อยๆนั่นร้อยมัด ร้อยมัดจังได้เงินสี่สิบบาท
น้อยมาก
แม่น
อ๋อเพื่อสิโซ่
ร้อยมัดตอนแรก สมัยที่แกบ่าวบอยน้อยๆนะพี่น้องเขาโรงเรียนอยู่ประถม ไปตัดอ้อย นั่นเอาจ้อยพอแล้วครับพอไวๆแล้วพี่น้องเราจะมาผากต่อครับผมพี่น้องเอาเห็ดก่อน <laughs> ครับ ดอกหนึ่งครับ นี่ดอกหนึ่งพี่น้องนี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งครับดอกหนึ่งโอ้บักใหญ่เลยครับบักใหญ่เลย ครับ นี่อีกไหมเอ่ยเคลียร์ก่อนพี่น้องเคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อนครับพี่น้องเคลียร์ก่อน
เห็นอะไรเห็นอะไร
อ้าวเสียงรถผู้ใด นี่ครับอีกดอกหนึ่งครับเหลี่ยมมงๆอยู่ครับผมพี่น้องครับ อืม ได้มาแล้วสี่ดอกสวยๆครับ
เหลี่ยมโมโม่หรือเหลี่ยมมาเมา
เหลี่ยมเมาๆเหลี่ยมมงๆ สมัยตะกี้ไป ตัดอ้อยตั้งแต่สมัยอยู่โรงเรียนประถมพี่น้อง ร้อยมัดมัดละสิบลำได้อ่าสมัยตะกี้มัดละสิบลำร้อยมัด
อืม เออ
แรกๆเลยได้สามสิบบาท สามสิบบาทแล้ว
อืม
แล้วเพิ่นก็มาขึ้นเพิ่นก็มาขึ้นอีกเป็นร้อยมัดต่อสี่สิบ
ร้อยมาสี่สิบ
แม่น มือหนึ่งเขาก็ได้อยู่ประมาณสามสิบสี่สิบมัดเนาะสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ
เก่งเก่งหลายถือเป็นสามสิบสี่สิบ
มันกับเด็กน้อยประถมเนาะมันก็สิอันนี้สำหรับ
ดูอยู่ดูอยู่ก็หาตลอด
โอ้นี่พี่น้อง ได้เงินไปโรงเรียน มื้อละห้าบาท
โอ้ยไปกี่คนบ่ได้เลย
ห้าบาทสิบบาทบางมื้อก็บ่ได้โอ้พี่น้องเว้าไปนำ
ได้มือละบาท
โอ้ยอา เว้าก็เว้าสมัยแต่น้อยๆข่อยบ่ได้เงินไปโรงเรียนเด้
เนี่ย
ข่อยบ่ได้เงินไปโรงเรียนเลยเด้
ช่วยได้บาทเดียว ตำบักหุ่งห้าสิบสตางค์ ได้ใบตองกินแซ่บแซ่บ
อันผมได้เงินห้าสิบผมได้เงินห้าสิบตังค์นั่นผมซื้อขนมเขียวกุ้งได้สองกระสอบพุ่น
แม่นอยู่ ห้าสิบสตางค์ตำบักหุ่งได้บักหลายเนาะ ต้มตำ
อันนั้นขนมเขียวกุ้งอันเป็นแผ่นอันที่เขาเจ้าทอดอ่ะนะ
อืมอันเป็นคืบๆน่ะ
แม่นอันเป็นเขือบๆ
อันเป็นทอดๆน่ะ
ดอกหนึงครับ โอ้ บ่อยมานะครับดอกนึง
เห็ดเผาะเห็ดเผาะ
ดอกนึงดอกนึงครับ
เห็ดเผาะในป่าในดง
นี่ดอกงามๆเลยครับผมพี่น้อง
เป็นหยังล่ะ เออ
ดอกนึงครับ
อืมอืมอืมหยังล่ะ
ดอกที่สอง
หือพูดมาหยังนี่ อิหยัง เฮ็ดหยังพูดมาหยังวะ
ดอกน้อยพูดพี่น้อง เห็นสองดอกครับ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
สองดอก
สัญญาณบ่มี
หนึ่งดอกนึงครับ ดอกที่สาม
ไม่มีสัญญาณ วัด
เห็นสามดอกพี่น้อง สามดอกสามดอกครับ นี่แล้วครับพี่น้องครับ
เป็นอยู่บ้านนั่นชาติบ่แม่นบ่
ฮะ
เป็นนั่นชาติ
บ้านนั้นนนศาสตร์บ่
ชาติเลย
คือแม่นอยู่กับเจ้าปั่นจักรยานมาบ้านนั้นนนศาสตร์ล่ะคือ มาพอเห็นสองดอกครับ
โอ้ยโดน
ครับ
ไม่ช่วยหมุนก็เห็นเนาะอาบอาบเนาะ
ยังยางไก่ข่อยเด้ นี่ดอกนึงครับ สวยงามตามท้องลายครับ
นั่นเขา
โอ้พี่น้องฝนเสือครับ ฝนเสือฝนเสือ ท้องเม็ดบางเหี่ยวนะครับเอาอยู่ครับผมพี่น้อง หนึ่งดอกครับ นี่พี่น้องดอกงามอยู่ครับดอกนี้ครับ ดอกงามอยู่ ครับผมพี่น้องครับ เบิ่งเห็ดพี่น้องหาบักโดนหนึ่งพี่น้องเบิ่งไง มันบ่มีเห็ดครับ นี่เห็ดบ่าวบอยครับ เห็ดบ่าวบอยกับ อาจอยกับน้องเตอร์ครับ ในซ้ำนี่แล้วพี่น้องได้ปนหนึ่งครับผม ได้ปนหนึ่ง พี่น้อง ซ้ำนี่ก็สี่สิบบาทพอนี้นะอาครับว่าแม่นบ่
มันบอก
แม่นบ่
โลละสี่ห้าร้อย
โลละสี่ร้อยบ่
เพิ่นมารับสี่บ้านบ้านจะได้มารับห้า บ้านเฮาเพิ่นรับสี่แต่บ่ทันได้ขายเทื่อ
แถวบ้านบ่าวบอยเพิ่นเพิ่นรับโลละสี่ร้อยแต่ว่าอันอีกอีกหมู่บ้านหนึงเพิ่นรับหากิโลละห้าร้อยเฮ็ดเห็ดเผาะออกใหม่ครับ
สี่ร้อย ห้าร้อย
เบิ่งนี่พี่น้องแต่ซ้ำนี่แหละครับผมพี่น้องครับ เมียเมียพี่น้อง เมียหลาย
เมื่อยหลายเนาะ เมื่อยแห้ง
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวบอยกา ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่เป็นกำลังใจให้บ่าวบอยในดินที่อีสานพี่ดินที่อีสานสามีอีสานพะลอเจ๊จอยเซียนป่าพะลอครับ นี่นะครับบ่าวบอยก็สิขอเอาไว้สมีสักก่อนครับพบพอกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
บ๊ายบา ย
เอ้ยถุงเห็ดก็ได้ใช่ไหม
ได้อยู่ได้ปนอยู่ดอก
ตามใส่โคกถือกี่ดอกเนาะ
ถือกอยู่ อันเม็ดน้อยๆสิบ่ค่าแขวโกนบ่
แม่จอยกินอยู่บ้านเขาแขวโกนแม่จอย ยำก็บ่ถือก แม่ขี่ให้ก็ไร
ครับผมพอกันไหมคลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บาย บ๊ายบายคร
บ๊ายับายค่ะ
บ